ค่ะ แม่ค่ะโอ้แม่ พระคงคา คุณคำดะกึกล้ำค่า ไม่สา ไม่สิ้นชำระร่างกายลุกได้ ดื่มกินในเลี้ยงชีวิตน้องไม่สิ้นชีวิตแม่ท้อ รณี เป็นที่ คำนับจะร้อนหนาวเบาหนักแม่ ไม่ผลัก ไม่หนี ธรณี นี่นอแม่ทอ รักนี้พระคุณแม่ นี้สุดจา ระไน โอแม่ พระพายก็ชายคอยพัดมนุษย์และสัตว์ได้พึ่งพา อาศัย ยามโดนแม่ก็ปัด ก็พัดเอาไป เป็นลมหายใจ ยิ่งใหญ่ จริงๆโอ้แม่ พระพองที่ผุดห้องอำไพ สว่างสวัยสดใสนึกทุกสิ่ง ในตม ในเผา หนาวเราก็ยังในพิง ในพึ่ง พักพิงทั่วปัทภี แม่ธาตุทั้งสี่อาย เอ้ยนึก นึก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  แม่ธาตุทั้งสี่เป็นที่อาศัยแต่เราเป็นชาวไทยต้องปลื้มใจเต็มที่ ชาติศาสนายังมีแม่ ราชินีแผ่บารมีเป็นแม่ มิ่งเมืองลูกทุกที่ไหน แม่ ก็ไปที่นั่น ลำบากบุกบันแม่โดนดัน กระเดื่องส่งสามเพิ่มสุขให้ลูกลุงเลืองแม่เบื่อเนื้อเลืองอ้อแม่เมืองไทยเรา แต่แม่มนุษย์นี่สูงสุดลัคนา สูงกว่าพื้นฟ้า ใหญ่กว่าภูเขา สุดลาตาแลไม่เท่าพ่อแม่ของเรา แม่บางเกิดเกล้าที่ให้เราเกิดได้ แม่ รักแท้ๆยามแม่ อุ้มท้องประคับประคองคอยยองคอยยายแม่รักษาตัวแม่กลัวลูกตายลูกหญิง ลูกชายนี่แม่ก็หมายชมเชยแต่น้อยเติบใหญ่แม่ ก็ให้ทุกอย่างสุดคำมังพระคุณแม่เอ๋ยเตือนลูกทุกคนอย่าลืมพระคุณแม่เลยคิดว่าเราเคยออกมาจากท้องใครไม่มีแม่ นี้เป็นที่ กำเนิดลูกๆจะเกิดกันมาจากไหน ถ้าเป็นลูกหญิงนี่แม่ก็ยิ่งห่วงใย แม่หวังเลี้ยงไว้ จะให้ วิวาถ้าเป็นลูกชายไม่ให้เสียชาติเกิดใน อำนาจพระศาสนารู้หลักปักมันกตัญญู ตาน้องภาวนาคุณค่า น้ำนม ใช่รักกันแต่พ่อแม่ ของตัวต้องรักแม่ผัวถ้าเป็น สะใภ้ ลูกเคยก็อย่า ไปด่าแม่ยายแม่ เขา แม่ใครก็รักใคร ทุกคนสิบสองสิงหา วันแม่ ราชินีจำไว้ให้ดีหนึ่งปีมีหนึ่งหนนำดอกมะลิสีขาว ไปไหว้แม่เรา ทุกคน ลูกจะประเสริฐเลิศล้น และไม่ใช่คน ลืมคุณ ขอบคุณค่ะ แม่สาวสมัย ใจ สะอาด มีมารยาทสมหญิง แม่เพียบพร้อม พร้อมทุกสิ่ง มีชอบเห็นหญิง ชายยั่ว สงวนศักดิ์รักษาตน ก็เพราะเป็นคน ธรรมะ แม่รักความซื่อถือสัจจะ ไม่ชอบว่าเธอพูดชั่วรักษา ศีลห้า วาจาธรรม ไว้เป็นประจำติดตัว ตัวของสาวเองสายสวัสดค่ะ เป็นลูกของคุณพ่อขุนวรกับคุณแม่ชวีวัน มีพี่สาวอยู่สองคน นั่นก็คือพี่แสงระวีกับพี่แสงพี่แสงโสม วันนี้เนี่ยนะ พี่บอกว่าจะนัดเราไปเที่ยว ไม่รู้ป่านนี้ตื่นแต่งตัวกันหรือยัง เดี๋ยวรีบจะเดี๋ยวจะรีบไปหาพี่จะดีกว่า ตั้งใจมาเดินทางเอิงเอิงเอยในวันนี้ตัวเร วไม่ชาคีเอิงเอยเอิงเอยไม่ดีดอก